กางเกงครับคุณผู้ชมครับ เวลาเชือกหลุด เนี่ยครับเวลาเชือกหลุดจาก ตรงนี้ครับ เวลาเราจะใส่ก็ใส่ยากนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหาครับ หรือว่า ทำการใส่เชือกนะครับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆและไม่ยุ่งยากครับไปเลยครับไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหาครับ เวลา เชือกครับกางเกงเราหลุดนะครับ หรือว่าใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินก็จะพาคุณผู้ชมมาทำการใส่นะครับ ใส่เชือกกางเกงของเราเนี่ยครับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับใส่ด้วยวิธีไหน และใส่ด้วยสิ่งของอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ และรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ของเราก็จะไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ มันก็จะมีสายไฟครับ สายไฟจะเป็นสายไฟแบบแข็งๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้แขวนเสื้อครับ เราจะใช้2อย่างนี้ครับ ที่เราหาได้ง่ายนะครับในบ้านเรือนของเรา มาทำการ ร้อยสายให้กับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับในกางเกงของเรา วิธีทำมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับให้เราหาเทปครับ เทปใสๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงหูแบบนี้ครับ ให้เราแปะเลยครับ แปะไว้อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วที่เหลือให้เราตัดทิ้งนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วให้เราทำการสอดครับ สอดเข้าไปใน ร่องเดิมนะครับ เวลาเราสอดเราก็รูดกางเกงมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราสอดปุ๊บเราก็รูดมาปั๊บเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงทางโค้งนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหรือว่าวิธีง่ายๆครับ ในการร้อยด้ายนะครับหรือว่าร้อยเชือกกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ มันจะโค้งตามเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ว่ามันจะโผล่มาทางนี้นะครับ เนี่ย เราก็รูดมาเลยครับ แล้วเราก็แกะ ออกครับ สายไฟเราก็รูดออกครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ วิธีแก้ปัญหาครับ เชือกหลุด ใส่ไม่ได้หรือว่าใส่ไม่เป็นให้ทำวิธีนี้เลยนะครับ ง่ายที่สุดครับคุณผู้ชมครับ มีแค่เพียงสายไฟเส้นเดียวครับ สามารถทำให้เชือกของเรากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ ในการใส่เชือกกางเกง ของเราให้กลับเข้าไปเหมือนเดิมในวันนี้ครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ